สวัสดีครับทุกคน ผมเป็น VTuber หน้าใหม่นะครับ ชื่อ เอ่อ ไม่ได้อะเอาใหม่แล้วกัน คัด เอาละฮะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับข่าวสั้นข่าวยาวข่าวด่วนข่าวพิเศษใส่ไข่นะครับ กับพิธีกรดำเนินรายการ Aida นะครับผม อ้าว อันนี้ก็ไม่ได้เหรอครับเนี่ย ไป งั้นคัดละกัน ไป คัด วู้ <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับ ผมชื่อ Aida นะครับผมยินดีที่รู้จักทุกคนเลย เอ่อตัวผมเป็นพนักงานเงินเดือนธรรมดาธรรมดาเนาะที่กลับมาจากการทำงานเหนื่อยๆแล้วพอจะนอนปุ๊บจู่ๆก็หลุดเข้าไปในโลก virtual ซะอย่างนั้นแหละ <laughs> พอ อยู่ในโลก virtual ไปสักพักหนึ่ง เวลาพอเวลาถึงเขาเรียกว่าอะไรนะ พอถึงเวลาทำงานอ่ะ ก็หลุดกลับไปที่โลกเดิมซะงั้นเนี่ย อ่ะเอาเป็นว่าไหนๆก็มาขนาดนี้แล้ว ขอเป็น virtual YouTuber เลยแล้วกันนะครับผม อ่ะส่วนคอนเทนต์คอนเทนต์ส่วนใหญ่จะเป็นในช่องก็จะเป็นเล่นเกม หรือว่าอาจจะมีผสมพูดคุยกันบ้างประปราย แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นเล่นเกมอะเนาะเพราะว่า ผมชอบเล่นเกมเป็นหลักอยู่แล้ว ตอนแรกก็กะจะทำคลิปแนะนำตัวทุกอย่างให้หมดในนี้เลยเนาะ แต่ไม่นึกว่าจะมีคนตามใน Twitter เยอะถึงขนาดเนี้ย <laughs> ก็เลยคิดว่าอาจจะแยกไปไลฟ์ ดีกว่าเนาะเผื่อจะได้มีคนมาดูบ้างคือแบบ ตอนแรกอะคิดไว้สัก ยี่สิบถึงสามสิบคนใน Twitter อะมีคนตามแต่เอ้า มากกว่าที่คิดซะงั้นเนี่ย แต่โอ้ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าติดตามทางไหนนะครับ ก็นี่เลย Twitter จะขึ้นอยู่บนทุยมุมมุมมุมเออ มุมนี่แหละ มุมบนซ้ายมือของท่านนะครับ ส่วนใครที่พลาดเข้ามารับชมแล้วยังไงก็รบกวนกดปุ่ม กดปุ่ม subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำต่อไปเนาะ อ่ะ ถือว่าวันนี้มาสั้นๆ แค่นี้ก่อน ส่วนกำหนดการไลฟ์จะแจ้งอีกทีใน Twitter นะครับ แต่คิดว่าคงอีกนานเลยแหละ ยังเตรียมการอะไรไม่ค่อยเสร็จเลย ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ